หยิบยืมภาพยนตร์ร่วมกับล้มละลายโปรดักชั่น
บอกว่ามีคนเรียกลูกคุณลูกคุณถึงข้ามไป
ใช่ครับผมถามลูกผมแล้วว่าหนูข้ามไปจริงก็เปล่าบอกข้ามไปจริงแล้วข้ามไปทำไมเขาบอกมีคนเรียกเขาจำหน้าคนเรียกได้
จริงไหมฮะลองลองถามดูไหมฮะ
ใครเรียกหนูเข้าไปลูก
เออเรียกเรียกหาผมอ่ะ
ใครเป็นคนเรียกชี้ดิ
นี่
นี่เห็นไหมฮะเขาจำหน้าคนเรียกได้
ผมเรียกหมาผม
คุณตะโกนเรียกหมาคุณว่ายังไง
นพดล นพดล
แล้วยกยกมือไหม
ยกมือนพดล
อ๋อแต่เด็กก็คิดว่าเรียกเขา
เข้าใจผิดไงนี่ก็เรียกว่าหรืออะไรสักอย่างผมว่าเขาตั้งใจเรียกเขาไม่ได้เรียกหมาเขา
อ๋อ
เหมือนกับหมาเขาก็กำลังโตมันแล้วมันกำลังแบบว่าเขี้ยวมันกำลังจะแบบคมอ่ะ
โห
เหมือนจะให้หาอะไรไปลองให้ลูกให้หมาเขากัดอ่ะ
เหมือนกับ โอ้แต่ว่าไม่ลูกผมก็ไม่รู้ไปพลาดไปโดนกัด
เขากวักมือเรียกยังไงลูกเขากวักมือเรียกไง
เขาเรียกว่านี่
มานี่แล้วหนูก็ข้ามไป
ข้ามเอง
ข้ามไปแล้วหนูไปกัดหมาใช่ไหม
กัดเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนูไปกัดหมาหรือหมามากัดหนู
หมากัดเราหรือเรากัดหมา
เจ็บตาย
เกือบตายเขาบอกเกือบตาย
เกือบไม่เกือบ
หมาเกือบตาย
เกือบไม่เกือบ
อ๋อ
มันมากี่ตัวลูกบอกเข้าไป
สามตัว
หมามาสามตัวและกัดเรากี่ตัว
ไม่ได้ของของบ้านนะของบ้าน
ตอนที่อยู่ที่บ้านนะ
อ่ะฮะ
พอข้ามไปเสร็จปุ๊บหมาวิ่งมากี่ตัวลูก
มันจะเคลื่อน
ฮะ ไอ้ไมเคิลมันมีตัวมันชื่อไมเคิลเขาจำได้ไม่ใช่นพดลตัวที่กัดไม่ใช่นพดล
ผมว่ามันปัญญาอ่อนมาตั้งแต่ก่อนโดนหมากัด
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
หมาคุณทำให้ลูกผมเป็นอย่างนี้แล้วคุณจะมาสบประมาทว่าลูกผมปัญญาอ่อนเหรอคุณอย่าพูดอย่างนี้นะ
อย่าไปว่าเขาอย่างนั้นครับ อ่าใจเย็นครับต้องใจเย็นครับอ่าอ่าเข้าใจเข้าใจขอขอไปครับใจเย็นเรามาเคลียร์กันนะครับ
ผมเอาเรื่องคุณให้ถึงที่สุดนะครับ
ครับครับครับ
อย่ามาทะเลาะกันนะครับเดี๋ยวถามให้ง่ายๆเลยว่าหมาที่กัดคุณวันนั้นน่ะกี่ตัว
สามตัว
สามตัว
กัดคุณและหมามาทั้งหมดกี่ตัว
สาม
มาสาม
มาสามตัวแล้ววิ่งวิ่งหนีไปกี่ตัว
ไอตัว สาม
วิ่งเลยเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บ คนเข้าเข้าเนื้อ
กัดโดนน่องเข้าเนื้อ ไอตัวที่วิ่งไปอ่ะพอกัดเสร็จมันวิ่ง กัดเข้าเนื้อเขา
อืม
ไม่ใช่ต้มเมย์นะโดน ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ตัวเมีย
ไม่ใช่เต้าหู้ไม่เกี่ยวอันนี้ต้มเมย์ แสนห้า
เออ
มันไปรถเมล์เลยนะ
คุณเจ็บแน่นอน
ไอหมาที่กัดเนี่ยมันวิ่งหนีไปไปที่อู่รถเมล์สายห้า
อ่า เดี๋ยวทำไม
เขาจำได้
ทำไมคุณเข้าใจง่ายจังเลยฮะ
ผมดูในกล้องวงจรปิดแล้วเด็กอ่ะคุณต้องเชื่อสิเด็กพูดอะไรคุณต้องเชื่อ
อ๋อ ครับผม
ใช่ไหม
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลย
แล้วหลังจากนั้นมาโดนกัดมาเขาเปลี่ยนไปหมดเลย
เดี๋ยวผมผมขอ
เกิดอาการซึมเศร้า
ผมขอดูแผลได้ไหมครับแผลที่โดนกัด
นี่คุณยังไม่เห็นแผลเหรอนี่แผลเป็นที่หมาลุมทั้งนั้นเลยนะ
อันนี้ กัด กัดนี่นะ กัดเข้าเนื้อ
เอาเจ็บไหมฮะเจ็บไหมฮะ
เข้าเนื้อเขาเลย
ไม่เจ็บเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวแผลแผลที่เจ็บไหมเจ็บไหมฮะ
เพราะ
เจ็บไหมฮะ
พัดยังไม่เหนียว
เขาใส่พระ
พระไม่เหนียว
เออเออไม่เข้าใจก่อนนะเขาใส่เครื่องรางของขลังอย่างเงี้ยทำไมหมายังกัดเขาเข้าอะ
หลังจากโดนหมากัดแล้วผมก็หาพาไปหาพระหาอะไรให้ทำพิธงพิธีอะไรปัดรังควานอะไรไปให้เรียบร้อย
โอ้หลังจากโดนกัดแล้วเราก็เลยหาของขลังเนี่ยมาป้องกันตัว
ใช่ฮะ
หลังจากนั้นมาโดนกัดไหมฮะ
นี่ยังมาไม่หมดนะของขลังเยอะนะฮะที่บ้านขังปลาไว้สามสี่ตัวของขลังเยอะเลย
ไม่ไม่
แต่ไปบ้ามึงเหรอ
บางทีก็จำจำพ่อเขาไม่ได้
บ้ายังไงเนี่ย
พ่อพ่อ
พ่อพ่อ
พ่อบ้ามึงเหรอ
โอ
เนี่ยบาง้ทีก็จำผมไม่ได้ผมเสียใจ
เนี่ยผมอยากจะ
เรียกพ่อมึงมึงกูกู
เออเดี๋ยวถามก่อนนะว่าหมาคุณน่ะ
สาเหตุเพราะหมากัดเหรอ
หมาคุณเนี่ยเคยฉีดวัคซีนไหมฮะ
เอ้า จะไปฉีดฉีดทำไม
ฉีดฮะ เอ้าก็ต้องฉีดนะหมาทุกตัวต้องเอาไปฉีดวัคซีนนะ
เอ้ยหมาผมไม่เป็นอะไรจะไปฉีดทำไมเรา
หมามึงไม่เป็นอะไรแต่ลูกกูเป็นนี่ไง กัดลูกกูแล้วกูเป็นเนี่ยฮะแล้วก็บอกว่าโดนหมากัดปุ๊บเนี่ยช่วงหน้าร้อนเนี่ยต้องอะไรไปฉีดวัคซีน
ฉีดการหมาหมาบ้า
ผมนี่พอโดนกัดปุ๊บผมก็รีบอุ้มผมไปเลยไปฉีดยารอบอนุสาวรีย์
รอบสะดือดิ
รอบรอบสะดือรอบสะดือฮะ
ผมพาไปโรงพยาบาลพระมงกุฎไง
อ๋อวิ่งรอบหาโรงพยาบาล
ใช่
อืมน่าสงสารนี่ผมอยากถามตรงๆทำไมคุณต้องไป
ตกใจตอนนั้น
พ่อแม่ไม่มีลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่งเข้ามาใจเย็น ใจเย็นครับ
แม่ทิ้งอ่ะ
แม่พอหลังจากโดนหมากัดแม่ทิ้งเลย
แม่ไม่ยอม
เอ้า
แม่ไม่ยอม
ทำไมแม่เขาไม่ดูแลเราแม่เขาทิ้งเราทำไมฮะ
ทิ้ง
อ๋อแม่ทิ้งเขาดีใจยิ้มแย้มแจ่มใส
เขาไม่รู้อะไรแล้ว
แม่พ่อลูกไม่มีลูก
อ๋อโอเคเอางี้เดี๋ยวเอางี้ผมขอถามคุณละกรรมนะครับ
ครับ
วันนั้นคุณโดนหมากัดเนี่ยคุณเจ็บไหม
เจ็บร้องร้องร้องไห้เจ็บ
ลองให้คนช่วย
ร้องไห้ยังไงร้องไห้ยังไงฮะ
ไม่จะท่าไม่จะท่า
กัดและกระชาก
ไม่จะท่าปล่อย เข้าเข้าเนื้อมา
ทำไมคุณไม่วิ่งหนี
มีวิ่งตีแม่งไม้
เดี๋ยวคุณตีด้วยตีด้วยไม้เลยเหรอ
เขาหาไม่ได้เขาพูดไปงั้นแหละแต่หาไม้ตีไม่ได้
แต่ในคลิปผมเห็นมึงกิ้งไปมะกรูดเลยนะ แล้วทำไมคุณไม่สู้มันไม่เตะมันเลยฮะ
สู้ไม่ได้เอาไม้เดียว
และตอนที่คุณโดนกัดเนี่ยมีใครเข้ามาช่วย
สู้ไม่ได้
ช่วยไม่ได้
มีแม่บ้านวิ่งมา
อ๋อ
แม่บ้านวิ่งมา
แล้ว คุณกว่าจะรู้ว่าลูกชายโดนกัดนี่นานไหมนานไหม
ไม่ใช่ อันนี้อันนี้อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ได้ถามคุณนะเดี๋ยวเดี๋ยวถามถามพ่อ
สามวันแล้วผมถึงรู้อ่ะ
สามวันเลยเหรอครับ
คือแม่บ้านไปช่วยออกมาอุ้มมาเสร็จปุ๊บแล้วก็มากองไว้หน้าบ้านเอาลูกด้วยความตกใจแม่บ้านกลัวหมาจะมากัดเขาซ้ำอีกทีเขาเอาลูกผมมากองไว้หน้าบ้านเลือดเต็มเลยอ่ะ
ฮะ ครับ โอ้โหแล้วพอลูกเห็นคุณเข้านี่ทำยังไงฮะ
พูดคำเดียวเลย
พ่อ
ผมตกใจแล้วก็ก็สลบไป
โอ้โหน่า
ว่า
นะ
สงสาร
เป็นไร
เพราะสงสารไง
พ่อ สงสารเราไงแล้วพอคุณรู้ว่าลูกคุณเนี่ยโดนหมากัดแล้วหมาตัวไหนกัดคุณรู้ได้ไงฮะวันนั้นนะ
เขาเขานอนละเมอไมเคิลไมเคิลต้องมีอยู่ตัวชื่อไมเคิลหรือ
ไม่เคยตายแล้ว
อ่า
ไอ้ไมเคิลในหลายตัวที่เป็นคดีกันอยู่นี่แหละ
นพดล
ไอ้ไอ้ไอ้นกไอ้นพดลยังอยู่
นพดล
อ่าพอคุณรู้ว่าเป็นหมานพดลคุณทำไงฮะ
ผมก็ด้วยความโมโหไง
อ่าฮะ
ลูกใครใครก็รัก
ครับ
ผมก็ซื้อยาเบื่อเลยฮะ
เอากัด
ยาบ้า
ฆ่าหมาเลย
ไม่ใช่ยาบ้า
ยาเบื่อ
อย่าเบื่อไม่เบื่อไม่เอาไม่เอา
ไม่ใช่เอายาไปเบื่อหมา
อย่าเบื่อไม่เกี่ยว
เดี๋ยวจะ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 คุณละกรรมมาใจเย็นนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่เขาเกี่ยว
ได้
แป๊บนึง
เชิญครับเชิญครับ
อันเนี้ย หมาไม่ไม่ ใครเจ็บ
อะไรฮะ
หมาเขาไม่ได้เจ็บ ไม่ได้มีความเจ็บแต่เขาได้เจ็บ
อืม คุณก็เลยเจ็บใจด้วย
ผมเจ็บใจก็เลยซื้อยาเบื่อมา
ครับทำไง ครับ
ซื้อยาเบื่อมาแล้วก็ไปซื้อน่องไก่มา
โอ้โหหมามันชอบกิน
เสร็จปั๊บผมก็เอายาเบื่อยัดใส่น่องยัดใส่น่องยัดใส่น่องแล้วก็โยนไปหันไปอีกทีน้ำลายฟูมปากเลย
ไม่ใช่
หมาเหรอฮะ
ลูกชายผม
ว่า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 
เอ้าทำไมอ่ะ
เขาเขากินน่องไก่
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวตกลงคุณเบื่อหมาหรือเบื่อลูกนะฮะ
โยนไปไม่ได้ดูเลยผม
พ่อเดี๋ยวก่อนพูดฟังไง
ยัดแล้วก็โยนยัดแล้วก็โยน
ไอ้ต่ายไม่เกี่ยว ไอ้เรื่อง
พิธีกรลูกพิธีกร
ครับผม พุทธัง
เขาเขาก็ชังไม่ได้ไม่ได้ชังนี่
อ่าครับผมอะเชิญครับ
อันนี้
วันนั้นนะที่พ่อโยนไปห้าน่องไง
น้องไก่ไม่เกี่ยว
อ่า
อืม
ข้าวนะ ข้าวเปล่า
ข้าวข้าวเปล่าร้อน
ข้าวเปล่า ผีนอนอยู่อยู่คนตาย ผีนะ จริง
นี่เรื่องเรื่องอะไรครับเล่าเรื่องอะไร
ไม่ใช่ เอาเรื่องผีอ่ะ
คือตอนนี้สมองลูกผมไปหมดแล้ว
ว่า ว่า
สมอง
แล้วยัง คนตายอ่ะ
คนตายไปแล้ว
ผีนอนอยู่
เป็นผีนอนอยู่
มีคนคนนอนตาย
เหมือนกับเขาจะมาเรียกหนูใช่ไหม
ได้ได้พิษได้ได้
พิษบาดไอ้บาดแผลสุนัข
ไม่ได้ มันแผลไม่เกี่ยว ไม่ใช่ ผีผีคนตาย
ผีคนตาย
เอาเลี้ยงเอาเลี้ยงข้าวกินครับให้กิน
เขามาขอข้าวหนูกิน
อ่าให้ได้ให้ลูกกิน
อ๋ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้เขา
ให้ไหว้เขาไหว้ไหว้เขาที่
ว่าเจ้าที่
โอ
อ่า
ว่าอย่ามาทำหนูอีก
้
บ้านเนี้ยบ้านเนี้ย
บ้านนี้อยู่ไม่ได้มีผี
ผมไม่เคยอยู่
เพราะมีผีแต่เขาไม่เคยเข้าไปอีกเลยหลังเนี้ย
กูไม่เคย
ไม่มีใครอยู่เลย
ไม่มีใครอยู่เป็น
ไม่ใช่จ่ายพี่
เราตั้งนาน
ขอนะ
อ่า
คือว่าพี่จ่ายก็ไม่เคยหรอก
อ่า
อะไรนะ
ผีคนนอนตายเนี่ย ยาพิษ
นี่
โอ้กินยาพิษตาย
ผมว่าไม่ได้เป็นเพราะหมากัดหรอกแบบเนี้ย
เป็นเพราะอะไรฮะ
มันกัดไม่เกี่ยว
มันปัญญาอ่อนตั้งแต่
คุณอย่าพูดอย่างนี้คุณอย่าพูดอย่างนี้
ไม่ได้ไม่ได้ครับผม
ฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ